แต่ที่เนี้ยทีเนี้ย มานึกได้เมื่อวานเนี้ย คือเหมือนกับเสียไม่ได้เขายอมว่าแหละว่าแบบเขาเป็นโจรจริงๆอะใช่ไหมแต่ว่าเสียไม่ได้เคยมาทำสัญญากับสภา คือเขาเป็นคนเสนอมาเองนะบอกว่าให้สภาเป็นพยานคือ ถ้าเกิดสมมติว่า อ่ามีการจับได้หรือว่ามีการรู้ว่าเสียไม่ได้ไปปล้นอ่ะ เขาจะให้ปรับบุคคลนั้นอ่ะสองล้าน
อืมอ่า
จะให้ปรับบุคคลนั้นสองล้านนี่คือ
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องปล้นบ่อยๆใช่ไหม
เออใช่แล้วทีเนี้ยอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่เขาเสนอมาเองอ่ะแต่ทีเนี้ยพอเนี้ยเรารู้แล้วสัญญามันยังอยู่อ่ะถ้าเกิดเราหลังจบคือจะจะจะมาคุยกับเขาแหละว่า หลังจบที่เขาตีกันเสร็จแล้วร้อยแล้ว คือเราจะยกสัญญาเนี้ยมาคุยกับเขา แล้วอันเนี้ยกูจะถามความคิดเห็นถ้าเกิดสมมติว่ามึงเป็นเจ้าของสัญญามึงเป็นมึงเป็น
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
บิลลี่มีสัญญาเรื่องนี้อยู่นะ
อืม
แล้วทีนี้จะทำไงเพราะเพราะว่าเราอ่ะจับได้ว่าเนี่ย
มีเป็น
คุณปล้นจริงๆมีมีหมดมีหมดมีเซ็นมีหมด
พอใส่ใหม่หรือยัง
เหมือนเหมือนกัน
ของพี่มันนี่สีชมพูหรือเปล่า
มาทำไมอ่ะ
เอาพอดีเห็นแฟนผมโทรมาบอกว่าจะ
จะตีหรือเปล่า
ใช่คิดถึงน้องอะดิช่วงนี้พี่แย่น้อง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้คือแบบพี่คือพี่พี่
อันนี้อันนี้อันนี้แบบไม่ไม่ต้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงดีกว่าผมว่า
เออ
ไปแซ่บได้ครับ
อันนี้อันนี้ มีเดียมได้ไหมวันนี้
อะไรนะ
ได้ได้
เซนมีเดียมได้ไหม
มีเดียม กูคือแบบกำลังจะขอมึงเลยนะกูจะชิงกำลังจะชิงของมึงมันมึงรู้กูจะชิงของน่ะ
อะไรนะ
คือแบบว่าไม่ใช่คือแบบพี่อยากพี่กำลังจะขึ้นปืนน้องก็รู้ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เออแต่ทีเนี้ย
ผมเป็นคน
ไม่ก็แบบ
ไปถาม
วันนี้เสียไว้มึงไปเบไปเท่าไหร่เยอะอยู่อะไรอย่างงี้ก็แบบ
เที่ยงคืนอ่ะ
ก็เลยดูว่าน้องแบบจะช่วยเหลือพี่หรือเปล่าแค่นั้นเอง
โอเค
ช่วยเรื่องอะไรอย่างงี้ดีกว่าให้ช่วยเรื่องอะไรดีกว่า
สู้ๆครับวันนี้
ไม่วันเมื่อวานทักเฉินไปบอกว่าแต่เฉินไม่ได้ขายสกรูแล้วดิ
อ๋อใช่ครับยังไม่ได้ขายแล้วครับตรงเนี้ยเพราะว่า
ยังไม่เปิดอีกนานปะ
ไม่ไม่นานครับมันมันมันเป็นช่วงขึ้นปืนคนในแก๊งเฉยๆคือจานมีตังค์แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของของคนในสภาด้วยของจานมีแล้ว
อ๋อ
ของจานขาดแค่เฟรม
อ๋อเฟรมจานมีตังค์เท่าไหร่
ใช่ใช่นอกนั้นตีหมดแล้วฮะ
มีตังค์เท่าไหร่จานมีตังค์เท่าไหร่
มีตังค์เท่าไหร่
พี่หลงเขาขายอยู่มั้งสองล้านแปดอะเฟรมอะ
ใช่อะแต่มันมันมีเหรียญอยู่แล้วเลยเสียดายแต่แบบมันยังมีไม่ครบไงขาดนิดหน่อยเดียวก็ค่อยนี่กัน อ่าใช่ใช่
แล้วจานมีจานมีกี่เหรียญแล้วตอนนี้
ร้อยหกสิบ ก็อีกหน่อยเดียว
อ่า
เออ
ก็นี่ไงสวัสดิการสภาเขาไม่มีเหรอ
รอดิ
ต้องรอเดี๋ยวใช่ไหม
รอใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องขายเซตนี้ให้หมดก่อนเพราะว่า เซตนี้ไว้ให้เล่นกันไง
อืม
ไกลละมึงก็ช่วยซื้อดิ
ไม่ผมก็ช่วยซื้ออยู่ถูกไหมล่ะ
เหมาเลย
อ่าก็จริง
เออแต่ว่าช่วงนี้ผมเฮ้ยผมซื้อไปทำอะไรเยอะแยะ
ถ้าถ้าถ้าพี่เหมาจานโจจานโจได้ซื้อสวัสดิการต่อไง
เหรียญดำผมอยู่ในตู้พันเหรียญ
ก็เหรียญแพทหายากก็ต้องไม่ต้องทำแม่งแล้วเหรียญแพท ก็เอาเหรียญเอาเหรียญดำมาขึ้นแทน
ว่าเหรอ
มี
ไม่คุ้มไวเบ
เอาเหรียญดำไปแลกไปแลกเหรียญเหรียญธรรมดา
จริง อันนี้ว่าผมขอจานโจสองหมื่นวันนี้
ทำไมสอง
คือผมจะเล่าให้ฟังก่อน
อ่า
คือไม่เฮี้ยมากเว้ยจาน
อืม
คือเมื่อวานน่ะ ผมอ่ะจะไปปล้น
อืม
ใช่ไหมแล้วคือน้องมันอ่ะ ก็ชวนไปปล้น มีผมกับน้องอีกสองคน
อืม
แล้วเป็นจังหวะที่ว่า ผมอะไปขับรถ คือขับรถพอดีเลยแบบเพิ่งเริ่มเลย ขับรถพอดีปุ๊บทีเนี้ยน้องผมอะที่มันรับไปเจออะมันอะไปปล้นคนในร้านเสื้อผ้าไอ้ด้วยความที่ผมก็จอดรถรออยู่
อืม
แล้วมันอะปล้นใช่ไหมแล้วตำรวจอะมันมา แต่คือผมอะไม่รู้หรอกตอนแรกว่าตำรวจมาทำไม มันชนรถผม ผมก็ตกใจเลยไอ้เหี้ยเราเป็นโจรอะผม
แบบเฮ้ยเออ
เออผมก็ยิงสวนแม่งเลย
ยิงสวน
เออแล้วปะทะกันสุดท้ายโดนจับห้าหมื่นไอ้เหี้ยไม่ทันทำเหี้ยเลย
เรื่อง
ตกใจอ่ะ
คุ้นๆอ่ะ
ช็อต
เหมือนตีห้าครึ่งเลยอ่ะ
ตกใจอ่ะ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
โอกระท่อมอยู่มันชื่อขึ้นอ่ะยาวหางว่าวเลยอ่ะเออ
หรอ
หลายคดีจัดอ่ะสองแถวเลยอ่ะ
อยู่สภาคุณธุระอยู่ว่าไง
อ๋อโอเคโอเคพี่คุยธุระก่อนก็ได้
อ่าเออ
ใช่คำว่าธุระ
จะทำธุระพี่พี่พี่เป็นธุระสำหรับผมเสมอเพราะว่าพี่สำคัญไง
อ๋อเหรอคือช่วงนี้ก็ไปทำธุระบ่อยเหมือนกันช่วงช่วงหลังเนี่ยทำธุระบ่อยอยู่
ทำทำที่ไหนครับวันนี้ทำที่ไหน
อันนี้อันนี้เกือบอิ่มเอ่อชุดแบบจุใจแล้วนะอันนี้เกือบแล้วอีกนิดเดียว
เอาแบบ เอาแบบเกิดจุใจนิดนึงอ่ะก็คือแบบไม่ไหวอ่ะไม่ไหวจริงอ่ะเมื่อคืนเนี่ยยังไม่ทันทำเฮียอะไรเลยแม่งขับรถมาชนเลยเราก็ตกใจไงไอ้เฮียก็ยิงซ้ายสั่น
มีข่าวมาแรกไหมมีข่าวอะไรบ้างไหม
ข่าวแล้วครับ
อืม
ก่อนเรื่องมันเยอะช่วงเนี้ยเออผมถามได้หน่อยได้ปะ
อะไรอะ
ว่าโลเปสกับเสียไม่ได้เขาเตือนเรื่องอะไรครับ
มันเรื่องไอ้นี่เอ่อเหมือนกับว่าเสียไม่ได้ไปปล้นใช่ไหมแล้วเหมือนไปแทงตอนที่เขาเปิดตู้ใช่ไหมล่ะแล้วปล้นเอากล่องซ่อมไปแล้วทีนี้เหมือนกับว่าเอ่อโลเปสอ่ะอ่าฟื้นขึ้นมาเพราะไอ้ดำชุบดำโอเวอร์
อ่าอ่าอ่า
ชุบแล้วโลเปสเขาก็ถามดำว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันแจ้งได้หรือเปล่าดำบอกแจ้งได้
อืม
แต่เขาจะไม่แจ้งไงเขาก็เลยพิมพ์ว่าเอ้ยขอของคืนได้ไหม
อืม
เออขอของคืนได้ไหมเขาทวิตเขาทวิตบอกใช่เขาทวิตเขาทวิตว่าแบบเอ้ยขอของคืนได้ไหมผมไม่อยากให้มันเป็นแบบต้องแจ้งใบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่เหมือนกับว่าทีนี้เขาก็เลยแบบไอ้เสียไม่ได้ก็เลยโพสต์ทวิตมาแล้วก็โอนเงิน บอกว่าขอเลขกระเป๋าโอนเงินให้โอนเงินคืนแทนอะเนี่ยหรอปะแต่แบบของไม่ได้คืนนะโอนเงินคืนแทน แล้วทีเนี้ยเขาเห็นว่าเป็นชื่อเสียไม่ได้
อืม
โลเปสก็เลยโทรไปคุยกับลุงซุนเพราะเหมือนกับรู้จักกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะโทรไปคุยก็เลยแบบว่าเหมือนลุงซุนบอกว่าเดี๋ยวขอถามคุยกับแก๊งก่อนอะไรเงี้ยคือมันแบบเขาโลเปสแค่จะไปเคลียร์ว่าแบบเอ้ยไม่ได้ให้เข้าใจผิดนะว่าน้องมันอาจจะใช้คำพูดที่แบบว่าจะแจ้งบงแจ้งใบอะไรเงี้ยแต่มันไม่ไม่ได้จะแจ้งอะไรเงี้ยแต่ทีนี้โลเปสไปหาที่แลนด์ไงแล้วแบบเหมือนกับว่าไอ้เสียไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเอ้ยจะไม่จบเหรอทำไมถึงแบบโอนเงินให้เราก็ยังไม่จบเหรออะไรเงี้ยก็เลยไปหา ก็เลยแบบมาเอ่อเสียไม่ได้ก็เลยรวมตัวไปหาโลเปสที่แลนด์อีกที
อืม
เออแล้วก็แทงเออโลเอยเสียไม่ได้เปิดเปิดโลเปสใช่ใช่
อืมคือ
นั่นแหละ
ผมว่าเรื่องเนี้ยมันไม่มีแค่นั้นหรอก
จริงอันนี้คือเรื่องที่เรารู้ไงนึกออกไหมเรื่องที่เขาคุยกันแล้วเขาแบบรู้สึกว่าเขาโอเคกันกับเหตุการณ์แบบเนี้ยเขาก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าไอ้เหมือนกับว่าเสียไม่ได้บอกว่าเอองั้นก็ลองดูหน่อยไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยโลเปสก็บอกก็เปิดมาแล้วนี่ก็ต้องลองแล้วล่ะอะไรเงี้ย
กันถูกไหมคน
เออก็มันตอนแรกโลไอ้เสียไม่ได้มันอยู่ tier tier A แต่ว่าเสียไม่ได้สล็อตมันเยอะคนมันขึ้นได้ตลอดไง
อ่าเข้าใจ
เออแต่ตอนนี้ก็ B เท่ากันแล้ว
เข้าพี่ผมถามหน่อย
ก็ต้องมีเสียไม่ได้กับด้วยกันมั้งล่ะที่มันแยกๆกันอยู่นะกระจายกระจาย
นั่นแหละถูกไหมล่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่แหละ
ยี่สิบเอ็ดนี่คือ
ยี่สิบเอ็ดเสียไม่ได้
อ๋อยี่สิบสี่โลเปส
เออ
โลเปสเขามีการ์ดไหมเขาได้ประมูลการ์ดไหม
มี
มีการ์ดอะไรครับ
แป๊บหนึ่งโลเปสมี set up กับมิลเลอร์
ไม่ดีกว่าครับ
อย่างละใบ
เขาได้เปรียบเสียไม่ได้เยอะ
โอ้เยอะแต่ว่าเขาไม่ใช้หรอก
ครับน้าสวัสดีครับ
พี่อะไรปอ
ก็ไม่ไม่ใช่พี่คุยกันเรื่องนี้เฉยแต่ผมคิดว่ามันมีเยอะกว่านั้นเว้ยพี่มันไม่ได้มีแค่นั้นหรอกพี่เชื่อผมไหมล่ะ
ใช่มันด้วยความที่เราไปไปเห็นไปเห็นจังหวะที่อันนี้พอดีแหละจังหวะที่ว่าแบบเหมือนเอวามันไปเจอใช่ไหมล่ะตอนอยู่ที่แลนด์
ครับ
เออเราก็ไปนั่นแหละแต่ว่าคือตอนที่เขาคุยกันตรงนี้มันก็เรื่องมันเท่านั้นไงมันคุยกันแล้วแบบมันไม่มีการขัดกันอะนะทุกอย่างมันไหลลื่นไปหมดเลย
เมื่อวานผมจะเล่าให้ฟังก่อนเรื่องหนึ่ง
อ่า
คือผมอะเห็นโจรเห็นโจรนะขับรถอะเสียไม่ได้แต่คือผมไม่รู้หรอกว่าเป็นเสียไม่ได้ไหมเพราะว่าเมื่อวานผมมาขายยาใช่ไหมช่วง
อย่าเพิ่งเล่าได้ป่ะ
อ่ะได้ครับนะ ครับนะ
อย่าเพิ่งเล่าได้ป่ะขอแป๊บนึงขอขอขอห้าทีได้ป่ะ
ได้ได้
โอเคโอเค
ได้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 
ถ้ากูไม่ค้นตัวกูก็โดนดิที่ผาย
รู้แล้วผมตกใจไงตอนแรกคิดว่าน้าค้นไม่ใช่เยอะหรอก
กู
ตอนแรกคิดว่าน้าค้น
กูหลุดหลุดจากตำแหน่งเลยนะ
คือผมอะเอาจริงอะเรื่องเนี้ยผมอะรู้ผมคิดว่าผมรู้แต่เดี๋ยวผมขอไปสืบก่อนว่าให้มันชัวร์ก่อนว่ามันจริงไหม
ซื้อสามแถมยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวขอไปสืบก่อนว่าแบบมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึง
โอเค
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวให้ข่าวฟรีไม่ต้องห่วงแล้วเราพวกกัน
อ่าใช่เอาข้อมูลไม่ปิดบังอยู่แล้วมันเป็นสวัสดิการเก้าอี้ด้วยไง
อ่าเพราะว่าผมไม่อยากไอ้นี่ไงผมไม่อยากแบบชัวร์หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็ไปพูดอ่ะนึกออกไหมเดี๋ยวขอไปสืบ
เข้าใจเข้าใจอันนี้คือส่วนที่เล่าไปอย่างนี้ก็ต้องบอกต้องบอกอย่างนี้นะว่าส่วนที่เล่าไปก็คือส่วนที่รู้แค่นี้ที่เขามาคุยกันตรงนี้คือไม่ได้แบบไปรู้แบบจากข้างนอกหรืออะไรอย่างนี้นะเว้ย
เข้าใจ
รู้แค่นี้จริง
เขามาเคลียร์กันถูกไหม
เออ
ไม่ไม่แต่ผมมาคือเมื่อวานนะผมเห็นโจร
เป็น
แต่คือผมไม่รู้ว่ามันเสียไม่ได้ไหมแต่ขับรถเสียไม่ได้ผมมาขายยาอยู่มันมีโจรอะไล่ปล้นไล่ปล้นคนขายยาแต่ไม่ปล้นพวกผมนะ
อืมอืม
เออมันมีโจรอยู่ประมาณสี่ชุดสี่ชุดเลยนะซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็มีพวกผมมาชุดหนึ่ง
อืม
เออแต่ทีเนี้ยมันคือผมไม่รู้ว่ามันมันเป็นแค่สีรถหรือเหี้ยอะไรอ่ะเข้าใจปะ
อืม
เออมัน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 เลยเหมือนรถของเสียไม่ได้ แล้วมันบวกกับที่ว่ามังกรอ่ะเมื่อวานอ่ะมันมีปัญหากับโจร ที่เลเบลแต่ก็ไม่รู้นะว่าพวกไหน
อืม
อืมก็เลยเดี๋ยวเราไปถามให้ชัวร์กันครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
อ๋อโอเค
แต่ว่าพี่พี่เก็บข้อมูล
แล้วแล้วทีเนี้ย
ใช่ไหมไม่ไม่ได้ไปเล่าให้ใครฟังใช่ไหม
ไม่ได้เล่าไม่ได้เล่ามันมีแค่ในนี้ในนี้อย่างเดียว
อืมอืม
แต่ที่เนี้ยทีเนี้ย มานึกได้เมื่อวานเนี้ย คือเหมือนกับเสียไม่ได้เขายอมว่าแหละว่าแบบเขาเป็นโจรจริงๆอะใช่ไหมแต่ว่าเสียไม่ได้เคยมาทำสัญญากับสภา
อืม
คือเขาเป็นคนเสนอมาเองนะบอกว่าให้สภาบรรยายานคือ ถ้าเกิดสมมติว่า อ่ามีการจับได้หรือว่ามีการรู้ว่าเสียไม่ได้ไปปล้นอ่ะ เขาจะให้ปรับบุคคลนั้นอ่ะสองล้าน
อืมอ่า
เออจะให้ปรับบุคคลนั้นสองล้านอันนี้คือ
ตอนมีปัญหาเรื่องปล้นบ่อยๆใช่ไหม
เออใช่แล้วทีเนี้ยอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่เขาเสนอมาเองอ่ะแต่ทีเนี้ยพอเนี้ยเรารู้แล้วสัญญามันยังอยู่อ่ะถ้าเกิดเราหลังจบคือจะจะจะมาคุยกับเขาแหละว่า หลังจบที่เขาตีกันเสร็จแล้วร้อยอ่ะ คือเราจะยกสัญญาเนี้ยมาคุยกับเขา แล้วอันเนี้ยกูจะถามความคิดเห็นถ้าเกิดสมมติว่ามึงเป็นเจ้าของสัญญามึงเป็นมึงเป็น
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ มันมีเสียงสภานั่นครับว่าต่อ
มันเสียไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
แล้วจานเรียกมาคุยเสร็จปุ๊บ อ่า ว่าเอ้ยเนี่ยคุณบิลลี่มีสัญญาเรื่องนี้อยู่นะ
อืม
แล้วทีนี้จะทำไงเพราะว่าเพราะว่าเราอ่ะจับได้ว่าเนี่ยคุณปล้นจริงๆมีมีหมดมีหมดมีเซ็นมีหมดเป็นเซ็นสองคนด้วยเป็นสกอตกับ
มีเป็น มีเป็น จานแค่กำลังคิดว่า ถ้าเกิดว่ามันจบเรื่องแล้วอ่ะจะเอาเรื่องนี้ยกไปพูดดีไหมถูกไหม
เออ
ผมมอง
และอย่างคือมัน
มองว่าในมุมมองผมผมมองว่าควรพูดครับเพราะว่า
ใช่
หนึ่งคือมันเป็นทางการแล้วอ่ะมันเป็นมันเป็นสัญญาร่างขึ้นมาแล้วมีลายเซ็นมีอะไรเรียบร้อยอะถูกไหม
อ่า
อืม
ไอประเด็นน่ะว่าจะว่าจะคุยไหมคุยทันอันเนี้ยที่คิดไว้แต่ว่าประเด็นกลัวอ่าอย่างเดียวคือถ้าเกิดสมมติว่า ตัวเขาอ่ะเป็นคนที่คิดสัญญาขึ้นมาเองแล้วขอมาขอทำสัญญากับสภา แล้วถ้าเกิดเอายกเรื่องนี้ขึ้นไปคุยอ่ะแล้วถ้าเกิดเขาเขายกเลิกอ่ะแบบเอ้ยงั้นผมขอยกเลิกเลยได้ไหมครับ
มันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาปะพี่
อ่าอันนี้อันนี้ที่คิดไว้เหมือนกันว่าเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่า
แต่ว่าเรื่องอ่ะต้องพูดก่อนว่ามันเกิดก่อนที่เขาจะมายกเลิก
ใช่
ฉะนั้นเขาจะต้องโดนก่อนที่จะยกเลิกสัญญา
อ่า
ถูกไหมเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนเขาเป็นคนเซ็นเขาเป็นลงนามเป็นคนลงนามเองฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่ไม่ทำตามหน้าที่พี่พี่ก็จะเอ็นเอียงครับแค่นั้นเลย
ถูกใช่ก็เนี่ยแหละก็เลยมานั่งต้องคือแบบ คือถ้าเกิดสภาด้วยกันมันยังไงมันก็ต้องมันต้องมันต้องทำตามที่มันเห็นนี่แหละ
ด้วยสภาพ
เราต้องถามคนนอก
ด้วยตอนนี้ถูกไหม
ใช่ใช่
อืมเข้าใจมันแบบ
สองล้านก็ค่อนข้างเยอะนะ
พี่ก็ไม่อยากไปกดเขาไม่อยากไปแบบไอ้นี่เขาอะการสุดท้ายแล้วมันก็แบบ มันก็หน้าที่อะครับงานคืองานอะถูกไหมล่ะพี่ความสัมพันธ์ก็ส่งความสัมพันธ์งานก็คืองานอะอีกเรื่องนึง ในมุมมองผมอะ
แล้วระหว่างมึงกับกูที่ความสัมพันธ์หรือว่าอะไรวะเนี่ยธุระ
อันนี้พี่น้องความสัมพันธ์เวลาเรามาเจอกันเราไม่เคยมีเรื่องงานอยู่แล้วพี่ก็รู้
อ๋อโอเค อ่าจริงจริงจริง
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงพี่รอเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงผมถามเพื่อความชัวร์ ไอ้แบน ไอ้แบน
โบวัสโบ
เมื่อวานมึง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 ได้เอารถเสียไม่ได้ไปปล้นโลเปสปะ
ผมเองแหละ
แล้วมึงได้เอารถโลเปสไปปล้นเสียไม่ได้ปะ
ถูกต้อง
คือเขาตีกันเพราะว่ามีการปล้นกันแต่ว่า แต่ว่าอันเนี้ยกูอะไม่รู้นะคือเมื่อกี้กูอะคุยกับอาจารย์โจมาเขาบอกว่าคือเขาว่าตีกันเรื่องปล้นใช่ไหมเขาตีกันเรื่องปล้นเสร็จปุ๊บแต่ว่า เขาว่าจับได้ว่าเสียไม่ได้อะปล้นจริงๆเก็ตปะกูเลยไม่รู้ว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกับที่มึงไปทำไหม เข้าใจปะ
เออ
เออ
ใช่ไม่ผมมาเอารถผมมาเอารถเสียไปเหมือนจะรถเสียไม่ได้หรือหรือใครนี่แหละผมไปปล้นโลเปสด้วยแล้วโลเปสมันแล้วผมเอาปืนไปยิงโลเปสต่อ
เออเออเนี่ยแต่ทีเนี้ยคือเมื่อกี้พี่กับคุยยืนคุยกับอาจารย์โจอยู่เนี่ยพี่โอสภาใช่ไหมอาจารย์โจบอกว่า
กูโดน
เออเขาอะเหมือนฝั่งโลเปสอะจับได้ว่าเสียไม่ได้อะเป็นโจรจริงๆเพราะว่าเหมือนมีเหตุการณ์แทงกันหน้าตู้มึงไม่ได้ไปแทงเขาหน้าตู้ถูกไหม
ใช่แล้วถ้าหน้าตู้ไม่ใช่ผมอะถ้าหน้าตู้
ทั้งนั้นทั้งนั้นก็คือมันปล้นจริงก็คือไม่ไม่ไม่น่าเกี่ยวกับมึงแล้วทั้งนั้นอะ
แต่ผมเอาแต่ผมเอารถมันไปปล้นอะ
ไม่มันไม่น่าไม่ไม่ไม่น่ามันไม่น่าใช่เหตุการณ์มึงเว้ยเพราะเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เริ่มต้นอะจะเริ่มมาจากการที่โดนแทงที่ตู้
อ่า
เออโดนแทงคาตู้แบบเปิดตู้อยู่โดนแทงเลยอะไรเงี้ย
อืม
เออเออเออแค่นี้แบบนี้
สวัสดีครับผมนี่
สวัสดีครับ ก็คืออันนี้ผมถามก่อนว่าถ้าเกิดว่าเรื่องเล่าไปเนี่ยจะจบแค่ตรงนี้ไหม
จบตรงนี้ดิ ไม่จะรอน้าฟังไหม
นี่รอน้าก่อน
เนี่ยมาแล้วนี่ไง
สวัสดีครับ
น้าพร้อมยัง
กูโมโหว่ะ
เรื่องอะไรครับน้า
คืออย่างนี้ตะเกียกูเข้าไปดูช่องไอ้ไอ้คนชื่อแป๊ดมาฮะแล้วเสร็จปุ๊บกูเจอผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมากเลยแต่เฮียแป๊ดแม่งไม่แนะนำให้กูรู้จัก
เขากัก
เขาชื่อว่าขนม
เขากักหรือเปล่าเขาเก็บไปกินหรือเปล่าพี่
ขนม
แต่เมียมันนั่งอยู่ข้างๆมันนะ
เอ้ามันก็เป็นเรื่องของเมียเลยเมียก็ส่วนเมียเด็กก็ส่วนเด็กถูกปะล่ะพี่ต้องแยกกัน
ก็คือไอ้เฮียแป๊ดมันจะทำอย่างนี้ถูกต้องไหม
ไม่ผมก็ไม่รู้พี่ก็ต้องไปคุยเขาห่วงก้างหรือเปล่าถูกไหมล่ะ
ไอ้แป๊ดคงต้องตายอยู่ในวอร์ซิตี้ อ่ะว่าไงว่ามา
ก่อนคือเมื่อวานเนี้ย วันนี้ผมบอกว่าผมขายยาอยู่ใช่ไหม แล้วคือ มันมีคนในแก๊งผมอะ มัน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 ไปปล้นแต่ว่ามันอะใช้สีรถเดียวกับเสียไม่ได้ผมแล้วผมก็เลยมาถามจานโจให้ชัวร์ว่ามันเริ่มจากตรงไหนก็คือจานโจบอกว่ามันเริ่มจากไอ้ที่ตู้ถูกไหมครับ
ถูก
อ่าใช่ครับมันก็คือมันไม่เกี่ยวกับพวกผมละอันนี้คือสิ่งที่จะบอก เพราะตอนแรกอะผมคิดว่าเรื่องมันจะเกิดจากพวกผมแต่จริงไม่ใช่ไง
โอเคก็คือ confirm นั่นแหละก็เรื่องมันถูก
ก็คือคือเรื่อง
แค่นี้นะ
ถูกใช่ไม่มันไอ้นี่ครับพี่มัน มันแบบมันมันมันมีคาบเกี่ยวกันเล็กน้อยไงก็เลยอยากคุยกับจันโจก่อน แล้วคือจันโจเขาถามเรื่องเรื่องอันนี้ด้วยเรื่องสัญญาเนี่ยจันโจถามนะดิ
ไม่ก็นี่นี่แหละสัญญาที่คุยกับพี่เมื่อวานนั่นแหละสัญญาที่ว่าถ้าเกิดจับได้เรื่องปล้นน่ะ คือถ้าเกิดเสียเสียไม่ได้เป็นคนมาเสนอว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเขาคนของเขาไปปล้นแล้วเราจับได้อะเราหรือว่ามีมีการรู้ว่าเขาไปปล้นน่ะ เขาจะให้ปรับคนที่ปล้นสองล้าน ให้สภาเป็นคนปรับ
แล้วสัญญา
สัญญาที่เขายื่น
มันดูหรือยัง
ฮะไม่ไม่อันนี้คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากคุยกันเสร็จไอ้คุยเจรจากันเสร็จแล้วอ่ะเขาแยกกันไปแล้วผมก็นั่งรื้อหาสัญญาไงเพราะว่ามันคุ้นๆว่ามี
แล้วเจอไหม
ผมก็เลยจะปล่อยเจอมีมีมี ซึ่งเป็นเซ็นด้วยต๊อตเซ็นอ่าโดยต๊อตติกับสกอต
ส่งมาดูหน่อยส่งมาดูหน่อย
ครับหนึ่ง
เก้าเก้า
แต่ผมแนะนำจานโจว่าให้เรื่องจบก่อนแล้วค่อยค่อยเอาสัญญาไปคุยนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะเล่นไม่เต็มที่
ใช่นั่นแหละที่คิดไว้เพราะว่าจะให้คุยให้มันเล่นกันให้เสร็จให้เสร็จไปก่อนไม่งั้นมันเดี๋ยวมันกังวล
อืมใช่ใช่
ไม่แต่ว่า
ค่อยค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลัง
แก๊งจะยุบแล้วไม่ใช่เหรอ ก็น่าเห็นเข้ามาคุยอยู่
ไม่แต่ความคิดเห็นอย่างที่ผมกับบิลลี่คุยกันก็คือแบบคือถ้าเกิดสมมติว่าคุยกับเขาเรื่องนี้
ก่อนว่าเรื่องมันเกิดตอนที่แก๊งเขายังอยู่ครับนะเข้าใจใช่ไหมในมุมมองของผมอะเพราะถ้าเกิดว่าเรื่องเรื่องมันมีสัญญามาก่อนแล้วอะแล้วถ้าเกิดว่าไปคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าเอ้ยงั้นผมยกเลิกสัญญาไปเลยแต่สุดท้ายอะมันก็ต้องโดนปรับเพราะเรื่องอะมันเกิดก่อนที่เขาจะมายกเลิกหรือก่อนที่เขาจะยุบแก๊งเก็ตไหมครับนะ เพราะถ้าเกิดว่าน้าไม่ทำอะผมจะมองว่าสภาเอ็นเอียงนะเพราะว่ามันมีสัญญามีการลง
ทำอะไร
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ให้ทำอะไร
ไม่หมายถึงเรื่องสัญญาของจานโจที่จานโจมาปรึกษาไง
อ๋อต้องปรับอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเลยบอกจานโจ
ไม่มันเป็นสัญญาที่มันที่เขาไอ้นี่เองด้วยไง
เขาประมาณว่าไม่อยากไปแบบทำทำร้ายเขาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยสงสารอ่ะพูดตรงๆอ่ะจานโจเขาอ่ะ
ไม่เกี่ยวมันไม่ทำร้ายก็เขายื่นให้เห็นเองอ่ะกูจำได้อยู่
ใช่ไหมล่ะ
ไม่เขายื่นเองอันเนี้ยคือทำแน่นอนเว้ยแต่ว่า คือ ไอไอที่ไอที่แบบเขาเรียกสองจิตสองใจคือเออเขาขอยกเลิกตอนนั้นอ่ะกูจะยอมให้เขาไปเลยหรือเปล่าไงนึกออกปะ
อ๋อ
แต่มันก็ต้องปรับแบบแบบเอ้ยไม่ไม่ปรับก็ได้เออโอเคยกเลิกก็เลยแบบลองมองมุมมองคนนอกดูไง
ไม่ได้
เออ
อืม
เข้าใจอยู่แต่เข้าใจนะว่าแก๊งมันหนักช่วงนี้เสียไม่ได้อะ แต่ท้ายทุกอย่างก็เริ่มจากตัวเขาหรือเปล่าครับ ถูกไหม
อืม กูนั่งดูพี่ก้ามปูเขานั่งจิ้มเอาหมูทอดจิ้มซอสกินอยู่นะ
ใช่เหรอ
เออ เขาถือถุงข้าวเหนียวทีเบบบีบทีข้าวเหนียวไอ้นี่เลยเข้ารูปมือเลยแค่ถือเฉยๆนะไม่ได้บีบ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งอะไรก็ไม่ชวนไอ้สัตว์มีหญิงแบบเด็ดๆก็ไม่แนะนำ
อ๋อนี่เขานั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ย
กูโคตรเกลียดพวกแม่งเลยจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย แม่งทำอะไรแม่งไม่เคยแนะนำอ่ะของดีๆไม่เคยตกถึงท้องกูอ่ะ จริงไหมล่ะ
ที่พูดถึงคนไหนเนี่ย
พูดถึงใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยปูอ่ะ เหี้ยปูอ่ะเขาบอก
ไม่พี่พูดถึงผู้หญิงคนไหนเนี่ย
คนชื่อขนม
ขนมไหนวะพี่
ขนมอ่ะขนมอ่ะไม่รู้เหมือนกันขนมไหนเหี้ย
ขนมรูปะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ไก่แป๊ดอยู่มิดไมล์อ่ะว่ากูจะตีแม่งให้แก๊งแตกไอ้บิลลี่มึงว่างป่ะมึงตีมิดไมล์ให้หน่อยดิ
อย่าเลยครับ
เอาแบบแก๊งแตกเลยอ่ะ
เราให้โปรเทคสภาเขาไปพี่
พี่โกรธเขาเรื่องผู้หญิงเนี่ย
เอาเดี๋ยวกูเอาออกเลย ไม่แนะนำอ่ะไอ้เหี้ย
พี่แล้วผมเสียสิบพวกผมพวกเราเสียสิบล้านไปทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยตีแก๊งแตกเลย ก่อนมันจะแนะนำให้กู
นี่พี่ก็โทรหาเขาที่สายตรงซี่ถูกไหมล่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
จริง
โทรหาพี่แป๊ดไง
เหี้ยถ้าเกิดว่าคนมันมีใจจะแนะนำนะเว้ยคุยมันก็แนะนำแล้วไอ้เหี้ยนี่เก็บไว้กินก็อย่างที่มึงบอกอ่ะ ดูดิจริงไหมล่ะ
เนวาดาพบ
นะครับแต่โจก็ลองไต่ตองดูผมแค่แนะนำเฉย
นั่นแหละจริงๆคิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าแค่ คือต้องถามให้มั่นใจเพราะว่า
ถามก็ถามเรื่อง
ใจอ่อนไม่ใช่ไม่ใช่
ใจอ่อน
มุมมองคนนอกเฉย
เอา
พูดตรงๆอ่ะ
ไม่สนทำสัญญาแล้วก็เอา
ตรงๆอ่ะ
ทำสัญญาแล้วก็เอา
ได้พี่
ใช่เพราะถ้าที่ไม่ทำมันจะดูเอ็นเอียงครับ
เดี๋ยวกูเอง
เอง
ถ้ามึงกลัวสงสารเดี๋ยวกูเองโจ
ไม่หรอกคืออันเนี้ยผมไม่ได้แบบกลัวสงสารขนาดอย่างไงอย่างนั้นคือผมเรียกมาคุยแน่พี่ แต่สิ่งที่สิ่งที่ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดคิดไว้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมพี่คือเออสมมติเขาบอกว่าเอ้ย งั้นงั้นงั้นผมขอยกเลิกไปเลยกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมขอยกเขาพอเขาพูดว่าขอยกเลิกอ่ะ ใจผมมันจะไปสองทางไงคือ
ไม่มีไม่มียกเลิกเซ็นแล้ว
เขาอ่ะ อืม
เซ็นแล้วอ่ะถ้าจะยกเลิกเอามาสิบล้านดิ
ขอบคุณครับพี่
ยกเลิกสิบล้านเหรอ
เออยกเลิกสัญญา
หรือว่าแก๊งยุบไป
ยกเลิกสัญญามันมีค่ายกเลิกหมดแหละครับพี่ ถูกไหมล่ะ เรื่องสัญญามีนู่นมีนี่แล้ว
เอาสิบล้านนั้นเอาไปจ้างดูไว้ให้ตีมิดไม้ให้แก๊งแตก
อะไรวะน่ะ
ขออนุญาตตีมิดไม้ให้แก๊งแตกนะครับ
นะพี่
พี่ก็เออโทรหาเขาก่อนคุยกับเขาก่อนเผื่อเขาแนะนำไม่รู้จักเออ
โทรอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าน้องเขามีสามีหรือยัง
เอาก็ต้องถามสิถูกไหม
ไม่เคยได้รับข้อมูลในส่วนนี้มาก่อนเลย
จันโจวันนั้นจีบหญิงไปถามแล้วน้องมีผัวยัง
จริงเหรอ
ใช่ใช่จริง
ใช่
ต้องถามก่อนเลยพี่ว่าผัวหรือยัง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
นั่นแหละครับจันโจเดี๋ยวผมทำงานก่อนถ้าเกิดมีอะไรก็โทร
โอเคครับ thank you thank you
ช่วยช่วยคิดโอเคครับเจอกันครับพี่
ครับ ครับผม
มึงรู้ป่ะเสียไม่ได้จะโดนปรับอีกสองล้านแล้วเว้ย
ก็ชี้มั่งปะ
เหรอไอ้แบนไอ้แบนอยู่ปะ
ว่าไงว่าไง
เสียไม่ได้ไม่จะโดนปรับอีกสองล้านเลย แต่มึงอย่าเพิ่งไปพูดนะมันเป็นเรื่องของสภาเขาเล่าให้เราฟังเฉยเพราะว่าเสียไม่ได้มันเคยทำสัญญาไว้ว่าจะไม่ปล้นถ้าเกิดปล้นแล้วโดนจับได้จะโดนปรับสองล้านลงชื่อแล้วตอติกับ ชื่ออะไรวะไอ้ หรือว่าใครวะจำไม่ได้ สายฟ้าปะใครวะชื่อเฮียอะไรวะอีกคนหนึ่งอ่ะไอ้ตอนกับใครวะเมื่อกี้เขาพูดมาสเก็ตเหรอ จำไม่ได้วะนั่นแหละ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.